นี่นะคะ เรามาดายหญ้าอยู่หลังบ้านนะคะ อันนี้เป็นผักที่พี่บาสกับพี่หน่อยนะคะ เททิ้งไว้ แต่ก่อนแกปลูกใส่กระถาง กระถางที่เป็นกระถางโฟมอยู่ข้างหลังนู้นนะคะ แกกลับบ้านแกเททิ้งไว้แล้วก็มันก็ขึ้นนะคะ หน้าหนาวมันก็ยุบไปแล้วนะ ตายไปแล้ว แต่มันยังมีต้นมัน มีรากมันอยู่ มันก็เลยขึ้นใหม่ ตอนนี้ฤดูใบไม้ผลิแล้วค่ะ ต้นไม้มันก็ขึ้นใหม่นะคะ นี่คือสะระแหน่นะคะ หรือใบมิ้นท์นะคะ นี่นะคะ คนกำลังดายหญ้า
คนสันตัว
คนอะไรคะ
ก็คนนะจ๊ะ
ก็คนนะจ๊ะ ก็พูดว่าคนนะ เห็นร่องตูดด้วยนะคะ <laughs> เฮ้ย อันนั้นมีประตูลับ
ไหน
นี่ ประตูหนู เตงเกาหน้าผากอีกละ มันก็เป็นตุ่มขึ้นอีกละ
ก็มันคันอะ
ไม่ชอบคันแต่ตรงนั้น
พยาธิขึ้นตัวแล้วมั้ง
จับถืกงูถืกเงี้ยวนั่น
โอ้ จะมีงูอะไรอยู่ตรงนี้
ไม่ได้ใส่ถุงมือ นั่นเหมือนผักกันขะแยงเลยเนาะ
ไหน
นะ ที่มันมีสองแบบ ผักขะแยงกับผักอะไรนะ พี่รู้จักไหม คิวๆ เหมือนกันอะ แต่คิวคนละแบบนะ ใบหยิกๆ เหมือนกัน ดายหญ้าให้มันนะคะ เราอยากได้เม็ดผักมาปลูกอยู่ ผักป้อมนี้นะเนาะ ขึ้นง่าย ต้องขอบคุณพี่บาสนะคะ ที่เทไว้ คนไทยอยู่แถวนี้ก็มาเก็บกินนะคะ <laughs> อยู่ตึกสองตึกเนี่ย ระหว่างกันเนี่ย ก็จะมาเก็บกิน เวียดนามก็กินเนาะผักอันนี้นะ เกาหลีก็กินเอา แต่ว่าเกาหลีเอาไปประดับน้ำ สวยเลยค่ะ กำลังขึ้นสวย
นี่เลยเชื้อมัน ที่มันตายไปแล้ว
ที่มันตายไปแล้วมันก็จะเป็นรากแบบนี้
นี่ของเก่านะ
เออ เก่งขนาดเนาะ มันเลื้อยขึ้นมาเนาะ มันเป็นเครือ ต้นยางอวบสวยนะคะ อ้วน ไปทำลาบกิน <laughs> พรวนดินให้มันนะคะ
ต้องพรวนก็ได้ ดินมันร่วนอยู่แล้วเนี่ย
ดินเกาหลีมันดีนะคะ น้ำไม่ได้ลดแต่มันก็ขึ้น
ฝนตกดิ
ดินมันอันนั้น ดินมันชุ่มเนาะ ข้างบนจะมีผักอะไรบ้าง นี่ มีสะระแหน่ เอ้ย ไม่ใช่ มีอะไรนะ โหระพา พี่เอามาเสียบไปข้างล่างไหม โอเคค่ะ เราส่องคนสวนไปแล้วนะคะ วันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย